มครับพี่น้องกินยนำมาม้าน,น้ำกันเหอย้ำย้ำประเภทย้ำย้ำนี่แหละนี่ปากลาย I Thank <laughs> you. Yeah. you